สี่ทุ่มยี่สิบแปดนะ ก็กำลัง สี่ทุ่มยี่สิบแปดกำลังวิเคราะห์อยู่ โอ้ฝนสาดกับ แต่จะได้ซ้อมมวยหรือเปล่าก็ ดูนะ เพราะว่า มันอาจจะเปียกจนซ้อมยาก แต่จริงๆก็ต้องซ้อมนะ ก็วิ่งเสร็จ ใช้เวลาประมาณสามสิบห้านาทีเริ่มต้นวิ่งก็สามทุ่ม สิบเจ็ด วิ่งไปไม่ครบสามรอบ แต่ก็เหนื่อยนะ เพราะว่า วิ่งมาวิ่งภายในด้วย แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยฟิต ไม่ได้บันทึกเอเส้นกลับเพราะว่า โทรศัพท์มัน ไม่กันน้ำ ทีมงาน หลบฝน ก็ยังอยู่ เออโอเคแล้ว เพื่อจะแวะส่งวีซื้อเลย ถึงก็ซ้อมมวย